ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยเขาเรียกว่าการทำเสาเข็มเจาะแบบแห้งนั่นเอง แต่ว่าที่เห็นเขากำลังทำงานอยู่อยากจะทราบว่ารายละเอียดต่างๆมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ตากล้องแล้วผมเนี่ยมูฟไปด้านนู้นหน่อยนะครับไม่งั้นเราจะอธิบายกันไม่รู้เรื่องเลย ผมขออนุญาตพูดถึงสาเหตุของหลังนี้ก่อนเลยทำไมเราถึงเลือกใช้เป็นเสาเข็มประเภทแบบเจาะแห้งกันนะครับ หนึ่งเลยอันดับแรกข้อกำหนดของทางนิติหรือทางโครงการเนี่ยครับเขาไม่อนุญาตให้เราเนี่ยใช้เข็มประเภทไมโครพายได้นั่นเองทางทีมวิศวกรและสถาปนิกของเราเนี่ยก็ต้องมาหาออกแบบกันใหม่นะครับว่าจะใช้ประเภทไหนดี ก็ได้ออกมาข้อสรุปว่าเป็นเลือกใช้เป็นเสาเข็มแบบเจาะแบบแห้งกัน ทีนี้เรามาว่ากันถึงข้อดีของเสาเข็มประเภทแบบเจาะกันนะครับ ชนิดแห้งกันบ้างนะครับ ว่ามันมีข้อดียังไงบ้าง ข้อดีอันดับแรก ๆเลยนะครับ ก็ในเรื่องของการลดแรงสั่นสะเทือนที่จริงๆมันก็มีอยู่บ้างแหละครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เท่าไมโครพายนะครับ จะทำได้ดีกว่านั่นเองแล้วก็ข้อ 2 เลยในเรื่องการส่งผลของตัวโครงสร้างของบ้านนะครับ จะแทบจะไม่ส่งผลเลย ว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ อีกข้อสุดท้ายเลยคือ สามารถหาค่าความสมบูรณ์ของตัวเสาเข็มได้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเต็กแสงจาก DMT Construction and Building นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันที่หน้างานชัยพฤกษ์บางบัวทองกันนะครับหน้างานนี้ลูกค้าได้ว่าจ้างให้เราออกแบบและต่อเติมนะครับ ในส่วนของงานหลังคาหน้าบ้านหลังคาข้างบ้าน รวมไปถึงการรีโนเวทครัวใหม่ทั้งหมดนะครับ ยันการปรับพื้นเทพื้นใหม่รอบบ้านเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยงานต่อเติมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหลายขั้นตอนมาก วันนี้เราจะพาเข้ามาตรวจงานกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง แล้วทำไมวันนี้ผมต้องใส่หมวก safety แบบเป็นทางการขนาดนี้มาครับรายละเอียดอยู่ด้านหลังผมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกันมา โอเคครับสำหรับหน้างานนะตอนนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็มีเพียงแค่การรื้อถอนเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเสียงค่อนข้างดังนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยเขาเรียกว่าการทำเสาเข็มเจาะแบบแห้งนั่นเอง แต่ว่าที่เห็นเขากำลังทำงานอยู่อยากจะทราบว่ารายละเอียดต่างๆมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ตากล้องแล้วผมเนี่ยมูฟไปด้านนู้นหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราจะอธิบายกันไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าเสียงนี่ค่อนข้างดังนะครับ ขออนุญาตครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ย้ายมาขยับออกมาสักหน่อยนึงนะครับ เสียงดังจริง แต่ไม่ต้องห่วงผมให้น้องทีมงานเนี่ยเก็บ insert กันอยู่ด้านในหนึ่งคนแล้ว ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตบรรยายไปด้านนอกเนอะแล้วก็ดู การทำงานของทีมช่างเนี่ยของเราเนี่ยเป็น background ไปแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป ผมขออนุญาตพูดถึงสาเหตุของหลังนี้ก่อนเลยทำไมเราถึงเลือกใช้เป็นเสาเข็มประเภทแบบเจาะแห้งกันนะครับ หนึ่งเลยอันดับแรกข้อกำหนดของทางนิติหรือทางโครงการเนี่ยครับเขาไม่อนุญาตให้เราเนี่ยใช้เข็มประเภทไมโครพายได้ นั่นเองทางทีมวิศวกรและสถาปนิกของเราเนี่ยก็ต้องมาหาออกแบบกันใหม่นะครับ ว่าจะใช้ประเภทไหนดี ก็ได้ออกมาข้อสรุปว่าเป็นเลือกใช้เป็นเสาเข็มแบบเจาะแบบแห้งกันนะครับ ไม่ต้องห่วงหากคุณผู้ชมดูแล้ว ทางโครงการของคุณผู้ชมเนี่ยมีข้อกำหนดอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันในการที่ห้ามใช้ไมโครไพล์เนี่ยก็แจ้งทางเราได้เลยนะครับเพราะว่าเราสามารถทำให้ได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาว่ากันถึงข้อดีของเสาเข็มประเภทแบบเจาะกันนะครับชนิดแห้งกันบ้างนะครับว่ามันมีข้อดียังไงบ้างข้อดีอันดับแรกๆเลยนะครับก็ในเรื่องของการลดแรงสั่นสะเทือนที่จริงๆมันก็มีอยู่บ้างแหละครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เท่าไมโครไพล์นะครับจะทำได้ดีกว่านั่นเองแล้วก็ข้อ2เลยในเรื่องการส่งผลของตัวโครงสร้างของบ้านนะครับจะแทบจะไม่ส่งผลเลย ว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับอีกข้อสุดท้ายเลยคือสามารถหาค่าความสมบูรณ์ของตัวเสาเข็มได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเราจะมีวิธีการในการที่จะเก็บตัวอย่างของปูนล็อตเนี้ยที่นำมาเทเนี่ย ไป test กันในแลบต่อว่าค่าการรับแรงอะไรต่างๆของเสาเนี่ยมันสมบูรณ์มากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับแต่ในส่วนของวิธีการเนี่ยว่าจะเริ่มยังไงบ้างก่อนที่จะมีการทำเข็มเจาะได้เนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายต่อเลยนะครับครับคุณผู้ชมเรามาพูดถึงวิธีการและขั้นตอนกันก่อนที่จะเริ่มการทำเสาเข็มเจาะได้นั่นเองอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะทำเสาเข็มเจาะนั้นน่ะเราต้องมีการสำรวจอะไรล่ะสำรวจชั้นดินกันก่อนเพราะว่าเสาเข็มเจาะเนี่ยเขาจะสามารถออกแบบการรับแรงของเสาเข็มเนี่ยควบคู่กันกับชั้นดินนะครับมันถึงจะนำผลเนี่ยมาออกแบบได้ว่าหลังนี้เนี่ยชั้นดินเนี่ยมีความลึกเท่าไหร่อยู่ในชั้นที่เราต้องการมีความลึกที่เท่าไหร่นั่นเองซึ่งถ้าถามว่าทำไมไมโครไพล์เนี่ยไม่เห็นต้องสำรวจชั้นดินไม่ต้องหาค่าชั้นดินเลยนะครับเนื่องด้วยว่าไมโครไพล์เนี่ยเขาเป็นการตอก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 ไปจน มันตอกไม่ลงเราก็จะคาดการณ์กันว่าณตรงนั้นมันถึงชั้นดินที่เป็นชั้นดินดานหรือชั้นดินแข็งแล้วนะครับเราก็ทำการเช็คโบเขาได้เลยทันทีแต่สำหรับเสาเข็มเจาะเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับจะเป็นการขุดดินว่าง่ายๆโดยเสาเข็มเจาะเนี่ยสามารถเจาะลึกได้ถึง23 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าสำหรับหลังนี้จากที่เราสำรวจชั้นดินกันมาแล้วก็ได้ความลึกที่16 เมตรนั่นเอง โดย16 เมตรเนี่ยจะลึกลงไปถึงชั้นดินกลางปานกลางค่อนข้างเหนียวนั่นเองหรือชั้นดินทรายก็ได้ครับ ก็เพียงพอแล้วในการที่จะช่วยให้เสาเข็มเนี่ยไม่พังทลายลงจากชั้นดินอ่อนหรือชั้นน้ำครับในดินนั่นเองนะครับโดยอันดับแรกเมื่อเราได้ค่าต่างๆค่าความลึกอะไรกันแล้วก่อนที่จะเริ่มเลยเห็นไหมครับเด่นๆเลยช่างก็จะตั้ง3ขาโพเทครอบด้านไม่ให้น้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันกระเด็นไปบ้านเพื่อนบ้านนั่นเองพอตั้ง3ขาได้แล้วปั๊บเราก็มาหา marking กันมาหาตำแหน่งของเสาเข็มกันนะครับว่าจะต้องเริ่มตอกเหล็กนำศูนย์ลงไปเนี่ยที่ตำแหน่งใดนะครับโดยก็จะอ้างอิงนะครับจากแกน x และแกน y เมื่อพอทราบตำแหน่งแล้วก็ลองเช็คดิ่งดูทิ้งดิ่งดูว่ามันมีค่าตามที่เราออกแบบไว้ไหมตามที่วิศวกรของเราเนี่ยออกแบบไว้ไหมหากได้แล้วก็เริ่มตอก bracket หรือเหล็กนำศูนย์นะครับหรือเรียกว่าทุ่นเหล็กก็ได้ ลงไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะต้องมีทำการท่านผู้ชมเห็นไอ้เหล็กข้อนั้นไหม อันนั้นเขาเรียกกันว่า casing หรือว่าปลอกเหล็กนั่นเอง ซึ่งพอนำสู่ลงไปนะครับ ก็จะเริ่มที่จะกด casing ลงไปแล้ว เริ่มกดปลอกเหล็กลงไปแล้ว โดย วิธีการกดลงไปนะครับ เขาจะกดลงไปทีละข้อนะครับ พอได้ข้อแรกแล้วทำยังไงต่อ ก็มาเช็คแนวดู เช็คดิ่งดูนะครับ ว่ามันได้ค่าตามที่เราออกแบบไว้ไหม เมื่อพอมันได้ใช่ไหมเขาก็จะทำการเอาเหล็กแต่ละท่อนเนี่ยมาต่อมาต่อมาต่อกัน โดยแต่ละท่อนนะครับ บนหัวเขาจะมีเกลียว บนหัวและท้ายจะมีเกลียว จะต่อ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 ลงไป ให้มันได้ความลึกตามที่เราได้คำนวณไว้นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมขออธิบายต่อว่าจะเป็นยังไง เพื่อให้มันเห็นภาพ ผมจะเริ่มไปทีละ step แล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ถึงไหนกันแล้วถึงการเสียบปลอกเหล็กหรือว่า casing กันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้จะอธิบายต่อเมื่อพอเราเสียบ casing หรือว่าปลอกเหล็กเนี่ยลงไปได้ความลึกตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยทีมช่างเขาก็จะนำไอ้เจ้า bracket หรืออธิบายง่าย ๆ มันก็คือกระเช้าในการที่จะไปนำดินในหลุมเนี่ยนะครับ ขึ้นมาออกนอกหลุมนะครับ โดยหลักการของไอ้ bracket ตัวนี้นะครับเขาจะทำหน้าที่จะพูดยังไงให้เห็นภาพเช็ควาล์วแล้วกัน ถ้าให้พูดถึงระบบงานระบบก็จะเปรียบเหมือนเช็ควาล์วเพราะตัวเขาเนี่ย ภายใต้ตูดของ bracket นะครับเขาจะมีลิ้นปิดเปิด เท่ากับว่าพอดินมันดันขึ้นมา พอจังหวะที่จะยกขึ้นลิ้นจะปิดจะทำให้ดินนั้นนะครับ ไม่สามารถหล่นลงไปได้นั่นเองก็จะนำออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนมันหมดภายในหลุมนะครับ เมื่อดินพอหมดแล้วนะครับ ช่างก็จะทำการเช็คแนวกันอีกที เช็คดิ่งกันอีกที ว่าตลอดของเสาเนี่ยมันได้ดิ่งมันได้แนวไหมนะครับ รวมถึงจะเช็คด้วยว่าภายใต้ตูดหลุมนั้นน่ะมีน้ำไหม หากมันมีน้ำตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเขาก็อาจจะใช้ผงปูนหรืออะไรในการโปรยให้น้ำมันแห้งไปนะครับ ก่อนที่จะทำการเทนั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงการขั้นตอนเทนะคุณผู้ชมสังเกตดีๆไอ้เรื่องเหล็กที่วางอยู่เนี้ยเดี๋ยวเขาจะต้องมีการผูกเหล็กเสริมเหล็กกันด้วยนะครับ ลงไปภายในหลุม นะครับผมก่อนแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะสามารถเทได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะพาเดินเข้าไปเดินดูสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยากแบ่งปันจริงๆ แต่อาจจะพูดไม่ได้หรือไม่ได้ยินต้องขออธิบายต้องขออภัยก่อนนะครับผมเพราะว่าสำหรับ งานต่อเติมบ้านเนี่ยการที่จะเลือกใช้เข็มเจาะสมัยนี้อาจจะไม่ได้ค่อยพบเห็นได้บ่อยๆแล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันหน่อยนะครับ ดังจริงๆคุณผู้ชมขออภัย ที่เห็นอยู่ในภาพตรงนี้ นี่คือไอ้เจ้า casing หรือ casing หรือปลอกเหล็กนั่นเองโดยเนี่ยช่างเขาได้ทำการกดลงไปเรื่อยๆทีละท่อนทีละท่อนนะโดยพอได้หนึ่งท่อนแล้วเห็นไหมว่ามันหัวท้ายมันจะมีเกลียว เขาก็จะนำเกลียวเนี่ยไปหมุนไปหมุนแล้วก็กดลงไปต่อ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 จนกว่าจะได้ความลึกนะครับตามที่เราออกแบบไว้เลย นะครับ ดูจากแรงสั่นสะเทือนภายในกล้องก็ได้นะว่ามันแทบจะไม่มีแรงสั่นสะเทือนเลยเพราะว่าวัตถุที่เรากดลงไปอ่ะมันไม่ได้มีลักษณะตันนั่นเอง มันเป็นลักษณะกลวงเวลากดลงไปอ่ะ จะต้องเรียกว่าเป็นการกดดีกว่าแทบจะไม่ใช่การตอกแล้วเพราะมันแทบไม่สะเทือนเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสู้เสียงไม่ไหวจริงๆผมอาจจะอยู่ไม่จบจนเสร็จนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเลยน้องวิศวกรผมเนี่ยต้องอยู่จนแบบเทเสร็จปิดหลุมอะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสำหรับเข็มเจาะนะครับผมต้องขอแนะนำอย่างนี้ในการที่เราขุดหลุมมันแล้วเนี่ยจะต้องเทปิดหรือให้มันเสร็จสิ้น process เนี่ยให้มันจบให้ได้ภายใน1วันนะครับพยายามอย่าไปปล่อยหลุม ให้มันโล่งอย่างนั้นเพราะว่าอาจจะป้องกันอันตรายที่จะเกิดภายภาคหน้าได้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับหน้างานนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงกันต่อนะครับในส่วนของงานต่อเติมเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตเรื่อยๆว่ามันจะสวยงามแบบไหนตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับที่ผมพูดไปเดี๋ยวพามาอัปเดตกันต่อแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับงานประเภทนี้หรืองานต่อเติมใดๆก็แล้วแต่ติดต่อได้เลยครับที่เบอร์นี้เลยครับบริษัท DMT Construction and Building นะครับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานรีโนเวทหรือแม้กระทั่งงานสร้างบ้านหรืออาคารพักอาศัยนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมฝากเข้าไปติดตามช่องทางการติดตามของเราด้วยนะครับตอนนี้มีมากมายเลยผมว่า ครบทุกแพลตฟอร์มแล้ว ฝากกันไปช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับเราตั้งใจกันทำกันจริงๆนะครับเหมือนเดิมเลยครับก่อนจากไปขอฝากไว้หนึ่งคำคมนะครับ หาวเนี่ยเอาไว้ใช้กับอาการง่วงแต่ห่วงเนี่ยผมเอาไว้ใช้กับลูกค้าเท่านั้นครับขอบคุณครับ